อ๋อเสร็จแล้วเหรอ แล้วก็ทำไงคะ บวกที่ 5.50 แล้วบวกไอ้นี่ยัง 8.50
อย่าง
อ่ะ ก็บวกต่อสิ ใช่ปะ บวกต่อ บวกด้วยอะไรอะเมอ8 จุดอะไร 8.50
8.50
ได้เท่าไหร่คะ
337
เอามีคำตอบเปล่า ถูกต้อง เอาไหนข้อต่อไปทำเองสิ อ่านโจทย์ด้วย
จำนวนเงิน38 บาท 6 สตางค์ให้เขียนว่า 38.6 บาท มีความหมายต่างกันเท่าใด
ต่างกันปะเนี่ย ต่างกันปะ38 บาท 6 สตางค์ กับ 38.6 มีค่าต่างกันเปล่า ไม่ต่างเหรอ ไหนลองเขียนตรงนี้เป็นตัวเลขสิคะ ลองเขียน38 บาท 6 สตางค์เป็นตัวเลข จุดอะไร y จุด6ไปเนี่ย นี่มันจุด60นะ
6.0
ฮะ
0.6
0.6ไม่ใช่สิ เราดูก่อนว่า60 สตางค์เนี่ย50 สตางค์เนี่ยคือ 0.50 ใช่ไหมคะ ถ้า6 สตางค์ก็ต้องเป็นอะไรคะสมมติ5 สตางค์ก็ต้องเป็น 0.05 ป่ะ อันนี้6 สตางค์ก็ต้องเป็น0 จุดอะไร
06
06 แล้วอย่างเงี้ย 38.06 กับ 38.6 มันต่างกันป่ะเนี่ย ต่างกันสิ แล้วเขาถามว่ามีความหมายต่างกันเท่าใด ถ้าต่างกันเท่าใดต้องเอามาทำอะไรกัน มีค่าต่างกันเท่าใด
ลบ
ลบ ก็คือเอาตัวมากตั้งลบด้วยตัวน้อยใช่ไหมคะ อ่ะ ลบกัน